ครับกิจกรรมที่สองนะครับก็จะมีชื่อว่ากิจกรรมย้อน สอนพยัญชนะ นะครับซึ่งเราก็สามารถเล่นพร้อมกันได้ทั้งหมดทั้ง เจ็ดทีมทั้งเจ็ดกลุ่ม ครับวิธีการง่ายๆเลยเราจะมีโจทย์เป็นตัวพยัญชนะ ซึ่งในโจทย์นั้น เราจะให้คุณเรียง ลำดับอักษร จากข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้หรือจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้ วิธีการเล่นเราก็จะแบ่ง ย่อยเป็นสามทีมเล็กนะครับโดยจะมีตัวประกันหนึ่งคนตัวประกันจะเป็นคนถือโจทย์นะครับ ทีมเล็กก็จะแบ่งเป็นทีมละหกคน ต่อหนึ่งครั้งในการเล่น วิธีการเล่นคือเราจะมีเวลากำหนดก็คือ ยี่สิบวินาที คุณจะต้องวิ่งมาเขียนพยัญชนะตามโจทย์ที่เรา บอก ให้ถูกต้อง ในกรณีที่ยี่สิบนาทีแล้ว มีใครผิด ตัวประกันจะต้องโดนทำโทษโดยทีมไหนที่ถูกจะเป็นคนทำโทษตัวประกันหรือในกรณีถ้าเกิดว่าผิดหมดตัวประกันก็จะโดนทำโทษโดย ทีมงานของพวกเรานะครับวิธีการทำโทษก็คือการใช้ลิปสติกเขียนหน้าทาแป้งมัดจุกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือกิจกรรมย้อนสอนพยัญชนะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรืออาจจะมีสระด้วยก็ได้ นะครับผมนี่คือกิจกรรมที่สองครับ